สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อีสานหาแนวกินค่ะ
มื้อนี้จะเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาป่าค่ะ กะเฮ็ดแบบบ้านๆค่ะ กี้พริกกี้กระชายก่อนค่ะ เพื่อจะได้ให้หอมค่ะ อัน อันนี้ อันนี้ก็กี้แล้วค่ะ กี้เครื่องให้มันหอมค่ะ แล้วเราก็จะแกะเส้นในหม้อแล้วค่ะ เครื่องของเราก็สิมีแค่นี้ค่ะ กี้เรียบร้อยทำความสะอาดแล้วเอาถิ่มใส่หม้อแล้วค่ะ เอาบักพริกแห้งใส่พร้อมค่ะ ให้มันเป็นสีสัน
ปลากระต้มแล้วค่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ ว่าเขาจะเฮ็ดจั่งใดกัน ต้มเครื่องไว้ดีๆแล้วค่ะ คันมันเป็นฟอดจั่งซี้เราก็ตักออกแล้วค่ะ มันจะบ่ได้นั่น ตักออกค่ะ กะว่าให้เครื่องหอมจักหน่อยกันค่ะ สุกหอมดีจักหน่อยกันค่ะ แล้วเราค่อยจั่งเอามาตำกันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ตำเครื่องค่ะ ตำเครื่อง สิตำเครื่องนะคะ ตำบักพริกให้มันแดงก่อนค่ะ
เอากระซ้ายใช่ไหม
ได้ใช่ค่ะพี่น้อง บ่ต้องตำละเอียดปานใดก็ได้ค่ะ เพราะว่าเรามักยำให้มัน เนื้อปลาเราก็แกะไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บของเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ลูกโดดนะคะ เอาไว้ถ้ากินบัดยามนั้น แต่ว่าตำใส่จักหน่อยกันเออมันจะได้รสเผ็ด เอา เอาเนื้อปลาใส่แล้วค่ะ
เนื้อปลาค่ะพี่น้อง
เนื้อปลาเราก็ตำละเอียดไว้รอบนึงแล้วค่ะ อันนี้เราก็สิตำให้มันเข้ากับเครื่องค่ะ ตักใส่หม้อเพื่อจะเอาไปปรุงรสชาติอีกเทื่อนึงค่ะ ตักใส่หม้อแล้วค่ะ แล้วเราจะเอาไปตั้งไว้ปรุงรสชาติบัดนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
เอาน้ำขุ่นๆน้ำยาป่าลาวๆบ้านเราค่ะ เราจะไปปรุงรสชาติ ตามใจชอบเรานะคะบัดนี้ค่ะ
ไปค่ะพี่น้อง
ใช่โดดขึ้นมา
มาค่ะพี่น้อง
มาเลยค่ะ มากินนำกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะขอบคุณ
กับบักพริกความค่ะ
บักพริกพร้อมจ้ะ ลูกโดด ลูกโดดค่ะ
เผ็ดอีหลี
โอ้เผ็ดคักค่ะ <laughs> เผ็ดลงคอแซ่บคันบ่เผ็ดบ่แซ่บ
ของข่อยจะเป็นตัวแซ่บกว่าของพวกเจ้า
คันบ่เผ็ดบ่แซ่บค่ะ
อืม
ของข่อยเป็นตัวแซ่บกว่าของพวกเจ้า
เอาซ่อมกันค่ะพี่น้อง เผ็ดคักค่ะพี่น้อง
เผ็ดเลยว่าแซ่บด้วยล่ะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
แม่น
ลูกโดดเป็นหน่วยๆค่ะ กินลูกโดดน้ำมันค่อยแซ่บค่ะ
ผู้หนึ่งบ่อยากออกกล้อง
ใส่น้ำหลายๆข้อยมักน้ำหลายๆ
นี่คือกันละ ทั่วค่ะพี่น้องทั่ว
กินขิงกับไส้ด้วยค่ะ
หอมๆเลยนะ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย หรือนายกอบจหนองคาย
แซ่บค่ะมากินนำกันค่ะพี่น้อง
และเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริ
เบิดละค่ะพี่น้อง
หมดแล้วค่ะ เอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานหาแนวกินได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ